สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tomนิต พารวย เรามาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคย ตอนแรกว่าวันนี้จะหยุดพักแล้วล่ะ มันเหนื่อย เหนื่อยกับฮานอยเหลือเกินครับ เพราะว่าฮานอยมีคนดูเยอะ เราก็กลัวเขาจะหมดเสียเงินนะนะครับผมเนาะ เพราะว่าเราสายเจาะเราไม่เข้าเลย เราเข้าแต่สายรูด สายเจาะรูดมาสองวัน สายรูดเข้าแทน นี่แหละครับ บางที่ว่าตอนแรกว่าจะบ่มาลงเบรกอาจจะเบรกพักประมาณว่าพักกันเนาะ ความรู้สึก แต่บางที่ถ้ามาเจอ ถ้ามือใดบ่ลง ก็มีคอมเมนต์ว่ารอนะ เฮาก็รู้สึกว่าเออยังมีคนรอ เฮาก็ย้านเขารอนะครับผมเนาะ เพราะว่าเราก็เคยลงให้เป็นแนวทางกลัวเขาจะรอ ถึงเขาบ่ได้เล่นดอก แต่อาเขาอาจจะรอดูเฉยๆว่า เพราะว่ามันเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ ก็เหมือนกันกับหุ้น เมื่อใดบ่บ่ลง ก็มีคนรอ แต่หุ้นเนี่ยจะดีหน่อยเนาะ ความรู้สึก มันก็มา มันก็ยังมาบ้าง นะครับผมนะ ผู้ใดมักแนวทางหุ้น อยากให้มาเล่นหุ้นมากกว่าเนาะ ฮานอยนี่ เอายากนะ บางวันก็หลุดไปเลยครับ หุ้นเรายังเข้าบ้างหลุดบ้าง เอาบัดนี้ง่วงแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ มาบอกหาล่าหุ้นกันได้บัดนี้ครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น พรุ่งนี้ครับ พลังอ่อนแอเหลือเกิน ผู้ใดหมานล่าหุ้นไปทำบุญให้ทั้งช่อง Tomนิตได้เลยครับผมนะมัวเบิดแห้งแล้วครับ พรุ่งนี้วันอังคารล่าหุ้นบวกยี่กีสามกับห้าลูดสองตัวครับสามกับห้าลูดสองตัวชอบบนลูดบนชอบล่างลูดล่างนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่เนาะถ้าใครลูดไป เข้าชอบบนลูดบนชอบล่างลูดล่างจัดไปครับ แนวทางนะครับผมแนวทางล้วนๆเลย เราก็หวังดีและก็ปรารถนาดีทุกอย่างกำลังใจอย่าลืมทำบุญนำให้ทั้งช่องนำด้วยครับ รู้สึกอ่อนแรงมากเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ